ซิริฉันอยากลองเปลี่ยนทรงผมอ่ะช่วยคอมเมนต์หน่อยดิเป็นไงทรงนี้
เหมือนนักเรียน
เฮ้ย เฮ้ยพูดตรงไปเปล่าอายุมากแล้วใครจะมาเหมือนนักเรียนซิริ
หลักสูตรศึกษาผู้ใหญ่ที่คนอายุมากไปเรียน เหมือนโซเฟียลา เหมือนคุณยาย เหมือนคนสติไม่ดี
เอาใจยากจริงเลยนะมาทรงนี้เป็นไงสิริชอบปะล่ะหยิกแบบเปรี้ยวๆฟาดๆไปเลยเซ็กซี่
เหมือนกะหรี่
สิริ เหมือนกะหรี่ก็ดีสิ กะหรี่ต้องสวยนะถึงจะเป็นได้อ่ะ
ที่ขายไม่ออก
ว้าย